รูปปากที่ปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็จะเป็นในรูปทรงที่เป็นสายฝอเลย เพราะว่าปากริต้าค่อนข้างที่จะบาง ทั้งปากบนแล้วก็ปากล่างเลยก็เลยอยากให้มัน อวบอิ่มมากขึ้น เต็มมากขึ้นค่ะ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆอะรูปปากริต้าเนี่ยจริงๆเป็นสายฝออยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะมีสัดส่วนเท่านั้นเองที่เหมือนกับว่ายังเล็กไปหน่อยเมื่อเทียบกับรูปหน้าของริต้านะคะ วันนี้หมอก็ plan ทำเป็นรูปปากเดิมของริต้านี่แหละ แต่ว่าให้ ขอบปากเนี่ยคมชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เป็นไปในแนวสายฝอที่มากขึ้นค่ะ โดย product ที่เลือกใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Restylane KYSSE นะคะ Restylane KYSSE เนี่ยมันก็จะเป็น ฟิลเลอร์ที่เพิ่งเข้าไทยเลย คือทำมาตัวแรกในโลกที่สำหรับฉีดบริเวณปากโดยเฉพาะ จุดเด่นเขาก็คือว่ามันจะขึ้นรูปได้ดีค่ะ รวมถึงไม่เป็นก้อนขณะที่ทำแล้วก็อยู่ได้ยาวนานถึง 1 ปีเลย แต่ว่าขอบปากไม่ชัดใช่ไหมคะ แล้วก็ปากด้านนี้มีความเล็กกว่าด้านขวานะคะ วันนี้ที่ปรับรูปให้ริต้าก็คือว่าทำให้ cupid bone ตรงนี้เป็นไงคะ ให้มันแบบคมชัดขึ้น แล้วก็เวลาที่แบบทาลิปอะทำให้ lip liner เขาคมชัดขึ้น จะได้แต่งหน้าได้แบบง่ายขึ้นนะคะ รวมถึงปรับแก้ปากล่างที่ไม่เท่ากันค่ะ ตอนแรกข้างนี้มันแบบเหมือนเล็กกว่าเนาะ เราก็เติมข้างนี้ให้เท่ากันกับข้างนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือว่าเรายกมุมปากให้ริต้ากันด้วยนะคะ เหมือนกับว่าให้หน้านิ่งก็ดูยิ้มตลอดเวลาค่ะ เป็นสายฝอเนาะ